ก็สวัสดีครับพบกับรายการ Black Dragon ครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ตั้งแต่หนึ่ง subscribe สอง subscribe ตอนนี้นะครับ ก็ถึงเจ็ดสิบสี่ subscribe แล้วนะครับ ตอนแรกอะจะขอบคุณตั้งแต่ห้าสิบแล้วแหละ แต่มันพุ่งมาเจ็ดสิบนะครับ ก็เออขอบคุณครับผม ตอนนี้ยอดวิวก็รวมๆ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ ครับก็อยากจะฝากนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง เออรายการนิดนึงก็คือผมอะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ แต่ไม่ว่างเพราะว่าเรียนอะไรพวกนี้นะ ส่วนมากจะเล่นเกมแล้วก็ลืมอัดคลิปนะฮะ อ่าอันนี้ก็มีคลิปใหม่นี่ฮะ แต่ก็สัปดาห์นึงแล้วแหละ ไม่ใช่คลิปใหม่มาก ก็ลองไปชมชมได้นะครับ ก็อยากจะฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกับรายการใหม่นะครับ น้องใหม่น้องใหม่ก็ว่ากันไปนะฮะ รายการเพิ่งแบบกักเกียนๆเลยนะฮะ ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่ทำได้นะฮะ <coughs> ก็เกมต่อไปอาจจะเป็นอะไรก็ต้องดูกันนะครับ อ่าอ่าคุณคนอาจจะถามบางคนนะครับ ว่า เอฟ สอง อี พี สอง ทำไมยังไม่มานะครับ ก็คือตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะฮะ <laughs> ลืมลืมเออตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาติดอาม่ามากไปหน่อยครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามอัดอาม่ามาให้ดูรับชมกันนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วพบกันครับผม